รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น โรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิ่งเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ผู้บริหาร นางจิรนันท์แก้วจันทา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ ท่าน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน สถานการณ์ปัญหายาเสพติด บริบทของโรงเรียนติดกับชุมชน และอยู่ใกล้กับสถาบันการศึกษาขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม ทำให้มีเยาวชนท้องถิ่นมาพักอยู่อาศัยรวมกันเป็นจำนวนมาก โรงเรียนจึงเล็งเห็นปัญหาของการแพร่ระบาดของยาเสพติดมาเป็นอันดับแรก จึงได้มีการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ห้ามาตรการ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมการเรียนการสอน ในการต่อต้านยาเสพติดในนักเรียน แด่ การจัดกิจกรรมอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด เป็นต้น สถานศึกษาจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำทุกเดือน และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธง ซึ่งมีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับดีเด่นประจำทุกเดือน คิดเป็นร้อยละร้อย และมีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวประจำทุกเดือน สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยมีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดสภาพแวดล้อมเพื่อเป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มาตรฐานด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยมีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน เอส ดี คิว มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ปีการศึกษาละสองครั้ง เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของนักเรียนเป็นรายบุคคล สถานศึกษามีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรกันทรวิชัย ในการตรวจฉี่นักเรียน ซึ่งพบว่าเป็นกลุ่มปลอดทั้งหมดคิดเป็นร้อยละร้อย สาม มาตรฐานด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยมีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษาในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข มีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาในการช่วยเหลือ และติดตามแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในทุกด้าน เช่นการสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด การตั้งครรภ์ไม่พร้อม ปัญหาส่วนตัวและปัญหาครอบครัว มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องราวร้องเรียน ข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ให้กับนักเรียนในโรงเรียน มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งรายงานการดำเนินงานเป็นรูปเล่ม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โดยโรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น มีภาคีเครือข่ายการศึกษาต้านยาเสพติด และได้เชิญหน่วยงานในท้องถิ่น มาประชุมปรึกษาหารือถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับชุมชน และสถานศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู โครงการอบรมนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพช่องปาก ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสุข โครงการพัฒนาเด็กเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานเป็นรูปเล่ม กิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว มีภาพแผนผังห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว พร้อมทั้งคติพจน์ และแกนนำนักเรียนสี่ฝ่าย สำเนาสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของนักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือน ตลอดปีการศึกษา โครงงานเรื่องปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภาพรางวัลผลงานดีเด่น รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จากกระทรวงสาธารณสุข รางวัลกิตติบัตรระดับยอดเยี่ยมอันดับสอง ประเภทสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดเล็ก ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันสภานักเรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษาดี ชีวีมีสุข ดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติดของโรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข นอกจากการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้กระบวนการเรียนรู้แล้ว การป้องกันและช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น โรงเรียนได้มีการนำรูปแบบ อี ที Model มาใช้ในการขับเคลื่อน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและมีคุณค่า ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นวางแผน Pre-Plan มีการประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินกิจกรรม การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และการประชุมคณะกรรมการห้องเรียนสี่ฝ่าย ขั้นปฏิบัติตามแผน D Do มีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจกับบุคลากร โดยใช้นวัตกรรม อี ที Model ในการดำเนินงาน E Environment for Students สิ่งแวดล้อมสำหรับนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและทางวิชาการสำหรับผู้เรียน T Team Assisted Individualization การเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ เป็นการเรียนรู้แบบกลุ่ม โดยประกอบด้วยสมาชิกที่มีกลุ่มความรู้แตกต่างกันเพื่อช่วยเหลือกันและกัน การตรวจสอบ C-Check มีการจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจในการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ขั้นปรับปรุงแก้ไข A Action เป็นการนำรูปแบบ อี ที Model มาวิเคราะห์ผลและข้อเสนอแนะ เพื่อแก้ไขปรับปรุงในขั้นตอนของการวางแผน ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าใจและตระหนักเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สามารถให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น กับนักเรียนได้ นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติดในสถานศึกษา และหลีกเลี่ยงจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ การสร้างและพัฒนาเครือข่ายของสถานศึกษากับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ ยู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านอีตื้อดอนหวายขมิ้น หนึ่ง เครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษา เครือข่าย เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนบ้านทัน เครือข่าย เอ็ม โอ ยู โรงเรียนบ้านตำแยหนองคู เครือข่าย เอ็ม โอ ยู โรงเรียนบ้านนาศรีนวล สอง จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างผู้บริหารโรงเรียน กับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านศรีสุข องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ผู้แทนผู้ปกครอง และสถานีตำรวจภูธรอำเภอกันทรวิชัย จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู หนึ่ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู ครูและบุคลากรจากสถานศึกษาเครือข่าย ได้แก่โรงเรียนบ้านตำแยหนองคู โรงเรียนบ้านทัน และโรงเรียนบ้านนาศรีนวล ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียน โดยนักเรียนแกนนำจากสถานศึกษาเครือข่าย มีการประชุมร่วมกันปรึกษาหารือเกี่ยวกับวิธีการทำงาน ดำเนินงานจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว มีกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ มีสื่อการเรียนรู้ สื่อต่อต้านยาเสพติด เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียน และสถานศึกษาเครือข่าย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างนักเรียน โรงเรียนมีการจัดประชาสัมพันธ์ โครงการกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด